ตอนนั้นได้
Channel มันเพลงนะ
คือลิ้นเลย
ไปดินแล้ว
เย้ ไปได้แล้ว
คอยเมื่อเมื่อนั้นก็เราก็ ว่าคอยเบิ่งเราโซมลายเติบแล้วก็
หน่อย เจ้าบ่ได้ไปหาป้าบ่
ก็ไปแล้วเมื่อนั้นเราบ่สบาย สองสามมื้อ
อืม
บ่เราให้
ฝนตกเดี๋ยวจุ่มข่อยขี่เขา
บ่เราให้เงินห้าสิบพันขอซื้อยาซื้อหือซื้อยาแต่ยังบ่ดี
มันนั่นจุ่มข่อยก็เอาให้อยู่ให้สิพันเนาะบ่ยอด
อืม
บ่ดี อันนี้ให้เบาจอยไปชักเด้อ
หน่อยเด
บ่จอยบ่มีเข็มบ่อยู่
้ มีแต่ให้เจ้านะ
มีอยู่คิว
เข็มเนาะก็ไว้ซักเมียเราเนาะไม่ใช่ไปซักไปทุกที่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบัว เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคย วันนี้บ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางน้องลอยอีกแล้วพี่น้องเดินทางมา ขี่รถจักรมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่มีรถใหญ่คือเพิ่นเนาะก็ได้ขี่รถจักรมา ฮอดเฮือนน้องลอยเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตก ออกจากบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสว่า มันนี่ก็คือเพิ่มอยู่หรอกคือฝนสิตกแต่เช้านี่กับฝนหยาดมาตามทางอยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ มาฮอดนี่ก็ เออสีอยาก สว่างสว่างน้อยนึงนะอะไรพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่หักแพงทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมช่องบ่าวจ่อย Channel พี่น้องเลยเนาะจังใดก็ไปพบพ่อน้ำกันเลยกับน้องลอย แล้วกับผัว น้องลอย เมื่อวานนี่เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องก็สิถาม เรื่องราวเนาะ ไป ไปติดตามเลยรับชมเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องไอ้ป้า เถอะ เพื่อนน้องลอย มาเมื่อนี้ครับชื่อว่าจังใดพี่น้อง หน่อย แม่นว่าน้องลอยมาเฮ็ดแบบนี้ แม่นบ่นี่ เจ้ามาดังไพ่หรือเจ้ามา เฮ็ดหยังอันนี้นะ อ่าเธอ นายบุญเก่ง ธรรมดา เจ้าหัวยังไงบุญเก่งเนี่ยนี่ หายแล้วว่าน้ำนะ หายไว้และน้ำนะ เอ้ย นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวเราพูดเกิดเดียวนะ
สิสิเมื่อพุ่นบ่วันนี้
ไม่ใช่
เมื่อบ้านว่า
มันกระด้างพวก
เลยก็แบบนั้น ตาไปแล้วสบาย
ไม่ค่อยชักยังนะ
เอาขี่รถให้ให้เบาจอยเด้อไปเด้อ
เออว่ามันใจกลัวได้ไหน ในกว่าไปชักในบาทนี่ว่าคือข่อยมียาไหม
ยินว่า
เนาะมาจ่อย
ฮะ
เบาจอยเด้อไปสักให้เด้อ
ชักเรื่องไหนนี่เลยนะ
ไป
สักกันป่าไว้ฮะ
มา
ไปเจ้าไปซักผ้าแล้วเหรอวะ
อ่า
สบายดีน้องลอยโอ้ย
ว่าให้ข่อยตกใจเนาะ
สบายดี
ว้าวแล้วไปชัก
เอาเลย
ช่างว่าวแท้
โอ้
อ่าให้เบาจอยแล้วไปสัก
บ้า ว้าวช่างว่าวแท้เจ้าให้ไปชักแล้ววะ
จะได้
เนาะ
อ่าไปสักว่าจะไปใครดี
เราผู้เป็นแพทย์เป็นหมอผู้นี้
ให้ผู้คนเป็นแพทย์หมอคนนี้ไปซัก
เอาขี่รถเจ้าแล้วขี่รถจักรมันเจ้าครับ
ขี่รถจักรน้ำคอยนี่เลย เขาก็ยันโต๊ะคือกัน
โอ้ยอันนี้นั่นก็ยาก
มาเบิ่งได้ร่มนั่น
ยันน่ะแล้ว
โอ้ย
เจ้าคือบ่ไปฉันป้า
บ่คอย คอยบ่
บัดที่คอยนะบอบอก
เออ
บัดที่เจ้าผู้เป็นป้าบ่อยากเอาไป
เนาะ
เออให้เบาจอยแล้วไป
น้องลอย ให้ผัวเจ้าไปอยู่บ่ป้าน่ะ
บ่จักแล้วคอยบ่ฮู้คือกันได้
โอ้ย
เรื่องของนั้นเรื่องบ่ได้เรื่องของคอยได้ตอนนั้นได้
เนาะน้องมันมี ใช้น้องมันเพลงนะ
ไปลิ้นเด้อ
ไปดินแล้ว
เย
เน้อะ
ไปได้แล้ว
คอยเมื่อเมื่อนั่นก็เราก็ ว่าคอยเบิ่งเราซูมลายตื่นแล้วก็
หน่อย เจ้าบ่ได้ไปหาป้าบ่
ก็ไปแล้วเมื่อนั้นเราบ่สบาย สองสามมื้อ
อืม
บ่เราให้
ฝนตกอยากยุ่งข่อยขี่เขา
บ่เราให้เงินห้าสิบพันขอซื้อยาซื้อหือซื้อยาแต่ยังบ่ดี
มันนั่นจุข่อยก็เอาให้อยู่ให้สิพันเนาะบ่ยอด
อืม
บ่ดี อันนี้ให้เบาจอยไปชักเด้อ
หน่อยแล้ว
บ่จอยบ่มีเข็มบ่อยู่
มีแต่ให้เจ้านะ
มีอยู่คิว
เข็มเนาะก็ไว้ซักเมียเราเนาะไม่ใช่ไปซักไปทุกที่
เจ้าให้ผัวเจ้าไปชักว่าน้องลอยฉัน
เอาแล้วว่านี่
มาถามน้องลอยก็บ่ปากอีกได้บัด
เนาะ
บ่ดอกเมียคอยไปไปเด้อมันยาก
แม่นว่าน้องลอยให้ไปอยู่บ่
ไปโลด
งานบาทนี้
ดูดิ
ต่างว่า
ไอ้มันเกิดเหตุไปแล้วแล้วเราเลยไอ้มันเกิดช่างเว้านะเจ้า
โอ้
ว่า
บ่บ่ได้สร้างว่าว
ช่างเว้าได้ไอ้มันเกิดเฮ้ย
อี ไปชักโลด
ตักไปทุกที่ตัวเรนได้เพิ่นให้หัวเฮ็ดแนวใดเนาะ
โอ้ย
เออ
บ่แม่นบ่แม่นจักนะเขาให้ไปชักอยู่เมืองคุณ
เออเจ้าเว้าให้มันจบ
ไปซักกับเมืองก็ว่าเว้าให้มันถูกกว่าเนาะให้ไปซักว่าให้พาเราไปหาหมอสิก็ใครอยู่
เออ
เออ
เนาะ
เอออันนี้ให้ไปชักห่วย
ไปชักเอาไปไป
จะไปชักไปสั่งไอ้เกิ่งช่างเว้าแท้ เนาะน้องบุญเพ็ง พ่อเจ้าในช่างเว้าอะไร
บอกไปแล้วโลได้เลยเนาะ
เขาไหมกินคุ้ยจะได้จะหน่อยเจ้าเว้าเด้อ
บ่
เอา บ่ในเจ้าเอาไปชัก
บ่บ่แม่นให้นั่นเจ้าไปชันนะ ให้ไปชักอยู่เมืองคุณ
น้องลอยเว้านี่กินคุ้ยไอ้เกิ่ง
ต้มไปตัวที่น้ำลายน่ะ
ไผ
เจ้านะ
บ่จักแล้ว
เอาใช่เลยเจ้าของ
เอ้า
เจ้าของทมอยู่ยังว่าบ่จัก
เขาอะไรจบไหน
อ๋อ โอ้ยตาย
น้องลอยจะชิไหมกินควยไอ้เกิงบ่
กินควายแล้วมันสิไหม
คำเราชาเอื้อนี่กินกล้วยแล้ว
กัน อืม กินควายลูก
แม่นบ่
ตัวหนึ่ง
ตัวนึงแล้วจะเอามาแต่ใช้บัตร
งัวตัวหนึ่ง
เอามาแต่ใช้บัตร
ควายตัวหนึ่ง ป้าแล้วเอออยากได้บ่อยู่เฮือน
นั่งเย็บ นั่งเย็บดีนะนะเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นยังไงนี่
เออ นั่งงามๆนะตี้
นั่งงามๆเลยเป็นผู้หญิงเออ
งามแล้ว
เห็นว่าองค์ชงแดงไงเจ๊กก็ยอกก็แยกอยู่
ชมได้ไงเกิงโง่จักอันนี้
บอกแล้ว
แม่นบ่
ของคอยแหละ
ของเจ้าบ่ตัวนี้
อืม
ภาษาโคมได้หรอ ถ่ายภาษาโคมเลย กลุ่มตัวนี้
เยอะนี่เยอะ เยอะ
เออ
เยอะก็แล้ว
มาเด้อถ่ายมาละ มามามาเช็ค
ไม่เลยอะไร
เดี๋ยวพอไปหาเมียใหม่แล้วแล้วน้องเพลง
อะไรปากอะไร
ให้เอาบ่ ไอ้เกิงไปใช้นั่นน่ะ
แล้ว
เมื่อบ่น่ะ เร็วมาแล้วยังสิบอกโจรอยู่ได้นี่ เอ็มเกิงนี่
อ้าวตัวยุง
ปบเลยมันเกิงปบเลย
ยุงกับลูกเขา
เกิง มาเด้อคอยสิมีเนี่ยบอกเจ้านี่ ไหวได โอ้ย
ยุงนี่เราอะไรบ่
เจ้าบ่ได้แล้วเฮือนนะจะหน่อยนี่
ฮะ
ยุง ยุงกับอีบุญมี
ยุงกัด
เด้อ
อืม ที่ได้ผัวเจ้าเวลาเห็นจุกข่อยมาอยากพบเลย
ยุง
หาทางไปแล้ว
บ่ ไปให้ลูกขี้ ที่ป่าพุ่น
คือไปพุ่นคือถือหัวโคมไปใช่
ไปโคมหัน ที่ชาอันอื่นเนี่ยนุชาโคม ไปยงกบเดี๋ยวบ่ได้ได้
บ่ได้
บ่ได้
แม่นบ่
ได้ป่าตัวหนึ่ง
มันยังเก่าแต่หัวแท้บัดนี้ซ่าแน่หัวน่ะ
สะแล้ว มีว่าหาวหาวขอกันหลาย
ไผสิจักเนาะ เอาในหัวตัวเองเนาะ
อืม
ไผสิฮู้วะ
หาวกันหลาย
เนาะมันมี
เมื่อวานนี่พากันเห็ดหยัง
เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยัง
เห็นไหนเห็นคือไอ้เกิง
ไปหาไปหาเก่งหน่อไม้พุ่น
ไปหาแกงหน่อไม้
<laughs> โดย
ไปหาในได้แกงหน่อไม้นะ
เก่งกินเลย
ไปหาอยู่ไส
อย่าลบพุ่น
ไปกับไผ
ไปผู้เดียวเลย
อืม
เนี่ยพี่น้องไอ้เฮือนกัน อ่ายังบ่เป็นระบบระเบียบยังบ่นั่น อ่ามันยังบ่ได้
ยังบ่ได้
แต่ว่าเบิ่งไป
อืม
มาแล้วแล้วมันสิหกแบบนี้คือเก่าบ่คือแนวใด หกบ่คือบ่หก
บ่ฮู้
แม่นบ่
โดย
นี่คือหกจ้ะ
ไม่ใช่
นี่นะ
น้องลอยเห็ดมันหก
ที่นอนก็ บนอยู่บนนอนก็หาก็เก็บ ถ้าชุข่อยมานี่ถ้าชุข่อยบ่มานี่บ่เก็บกัน
น้องลอยคือวางแบบนี้มอนะ แต่มันดับหมดเลย
อู้คอยล้างมือเช้านี่ว่าจอยเด้
เร็วน้องลอยเห็ดไปแล้ว
เริ่มบ่ถวย
เด็ดเอาแล้ว ไปนั่น เด็ดเอา
มื้อเวหันเงินสิซื้อยานี่บ่เวียงเลย
บ่แต่ว่าบ่มีเงินฉันได้ เอฟ ซี จะให้นะ
เอาเอลี่ มานี่นี่ น่ะเอาล่ะ
บ่อะไรก็เล่นเฮาใช้กันเฮ็ดให้กันเบิ่งนี่
เฮ็ดเบิ่งหั้นแหละ ให้นกมันมี
หอย ใช้ว่าไปคนมาหินนะ
ไปคนหินมาเมียน เวลาเพิ่นบอกให้ไปโลดมีแต่เออเออแล้วบ่ได้เด้
ใช้ผัวจ้ะนะ
บ่
ต้องไป
ไปขนมาไว้ได้หินนะ
แม่มิว เฮ็ดหยัง เฮ็ดมีเวียก บ่ได้ให้ เลือกเข่งหั่น สิปาดอะไร สิคนครินหั่น
เขาบ่ให้รถเข็น
ให้
เขายังเห็นเวียก
ปานคันมาก่อน
อืม เขายังปั่นคันนาก่อน
เนาะ
ตอนแรกก็คำว่าเขาหยุดก็ไปเอาเนาะ
เออตอนแรกพุ่นแล้ว
ในบ้านนี่มีรถเข็นคันเดียวป่ะ
คันเดียวหั่นแหละ
เฮ็ดใส่ต้องส่งมาอย่างดีแล้วก็ กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่แต่กับมือย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่แล้วบ่
เด้อ แล้วแล้ว โอ้ฉันคัน
เอาเวียประการแล้วเกาเฮาให้กันเบิ่งบาน
คันเฮา
ฉันและหัวว่าช้าจากเถื่อ
บ่มีเฮ็ดยาละหัว
มันช้าจากเถื่อเนาะน้องมันมี บอกลาบ่ได้มาบ่มันนี่นะ
ว่า
เราบอกแล้ว
ช่วงเพิ่นซื้ออันเอาให้นะ
บอกเลย
บางเพิ่นซื้อสบู่ยาล้างหัวยาฉีดอกสีพันให้นะจึงเจ้าไปเฮ็ดเนี่ยได้คือบ่ไปแท้
อย่าสิฟันหั่น
ยาล้างหัวมายัง
หมดแล้วคือมือคือมือสระหัว ไหนหั่น
เอาคือซะคือว่าบ่ได้เปลืองพอปานใดเนาะจาน
อืม น้องลอยชะใช้ร้ายนะน้องลอย
ใช่หลายเลย
เบิ่งเด้อลูกนี่เด้อมันคานได้เด้คานไปตัวทีบเดี๋ยวนี้เออ
มันไป
คนพุทธ
ตัวเทพตัวเรนเลย
จักหน่อยก็ตกตุยลงนี่นะโอ้ย
ตก ตายทีมชื่อ
อืม
คอหักคอ อันนี้ไหนนางน้อยเจ้าจะหัวก็ได้นี่หัวสิ
เอลี่
สิคานมาหาว่าเวียงสิ <laughs> เนาะ ไปตัวทีบแล้วบัดนี้ระวังระวังโลดเจ้าจะเผลอใจก็ได้
บ่ได้เผยใจได้ คอยไปคือจะรอมื้อเช้านี้ได้
ไปคุดกิโลอยู่ยันว่าป้าลูกไว้เจนั่น
ฮะฮะก็มือ
ป้าลูกไว้เจนั่นว่าประตูมันข้างนี่เพิ่นท่านได้ขังนี่ขาข้างนี่เพิ่นท่านได้ใส่นี่เรียบร้อย
เจ้าเห็ดโลโลเลยเด้อ
อืม
ลูกเจ้าสิตายปะ
ทองควันได้บุญมีนี่มึงบ่มึงแน่นี่ นี่ทองควันได้นี่ ควันนี่กับควันนี่ ได้ผัวสองคนเพิ่นเว้าแม่นบ่
ได้
บุญมีนี่แหล้ว เอาคนสองควัน
ให้มันเกิงยังได้สองเมียติ <laughs> เอาแต่กี้เด้เจ้าเอา <laughs> โอ้ยเจ้ามาไว้ได้เกิงเอ้ยที่ถามนี่
อ๋อไอ้มึงเกิงอยากจับอีกเห็นว่าเป็นทหารกัน <laughs> เห็นว่าเป็นทหารก็อยากจับกันอีก
สิจับเมียบ่ เนาะน้องบุญมี แต่ว่า
เทียบประการมาเก่าเฮากันเบิ่งวันนี้บ่จ้อย
น้องลอยเจ้าเก่าเห็นยังหัวนะโอ้ยมัดได้ไหมผมนะ
โอ้ย
มันผมไหม เอฟซีให้ได้ฮะเจ้าบ่ย่านบ่
ว่าว่า
เอฟ ซี ให้
ไว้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 เว้านะ
ย่านแล้ว
ฮะ
ไผสิหัดผม
ย่านคืออันไปเกาเฮาให้เพิ่นเบิ่งซะ
เออ
จกจากจกจากอยู่มันบ่งามได้นี่
ผลว่าบ่งาม เร็วมัดไว้ก่อนจะนอยยังเก่า นี่เพิ่น
คำอยากเกานะ
อืม
เวลาเวลาจบคลิปแล้ว เจ้าอันเอาหัวจุ่มลงน้ำแล้วเกาแล้วเด้อบัดนี้เกาใส่น้ำพุ
มันยังสิพูออก
นี่ เอาหัวจุ่มใส่น้ำมันเปียกแล้ววีวีออกบัดนี้ มันออกในวีพุเอานะ เฮ้ยน้องลอยเป็นเฮาเอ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 า เอาบัดนี้เทหัวโลนเป็นยังน้องลอย
กูเสียดายผมขอ
อ่าทำเสียรายเราต้องรักษาให้มันไล่เนาะบ่จ้อย
น้อยๆ
อืม
ไม่กูเสียดายนี่ มันหล่นปะนี่น้อยๆอยู่
ลูกกระคานไปตัวทีบนี่เฮ็ดแก้วเฮ็ดหยัง อ่าเฮียใส่เฮือนนี่ บ่แล้วก็อ่านอ่านอ่าน
เตะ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  ไปเลยไปเลย
อุ้มจับดิอุ้มเอาจับดิเฮ็ดแก้วเฮ็ดหยังเฮียใส่เฮือนน่ะลูกกระทูเอาแล้วก็
ไปเลย อื ม ลุงลุง
แล้วก็แซ่
ลุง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 
แล้วก็ว่าลูกเป็นตุ่มเป็นคัน
ลุงลุง ลุงลุง
แล้วเจ้าของเบิ่งบ่ได้เนาะ
อืม อีมวยนะ
มีการ
อีมวยนะ
ห่าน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 
เตะเตะเตะ ฮะ
ฮะ
มีการบอกกันอยู่
มันเป็นต้มแล้วนี่ยุง กัด
บ่ได้กลางมุ้งบ่จ้ะ
ก้างแล้ว
กลางอยู่
กลางอยู่มง มันมันขาด
มันขาด
ยังขาดนะ
มุงแล้ว
มุ้งขาดบ่
มันขาด
ยิบเอาตี
ยังเอาได้ไงมันมูดก็ได้นะมัน
ฮะ
ขึ้นมาเถิงเฮียมันเกิน
เป็นยัง
ทำมันเกิดจะอยากไปจะได้
อืม
มาแต่ใช้กี่นี่มาน้องบุญเพลง น้องบุญเพลง จะมาแต่ใช้ เจ้า
โอ้
เอาสบายดี เอฟ ซี เนี่ยมึงเกิน
อ่าสบายดี สองเทื่อก็สบายดีอ้าวสบายดี
เอาเนาะ
เจ้าไปเช่าเถอะ
เจ้าไปก็ไปก็มาอยู่เป็นยังไปยังก็ไปก็มาอยู่
เจ้า เจ้าไปใช้อะไรกันกินนี่
ไปชมไปถ่าย
อืม
จากโคมบ่ก้านกบบ่
ได้บ่กบ
ได้บ่กบ
โอ้ยคอยได้ สองโหล
ฮะ
เจ้าได้ฉัน
สองโลเจ้าได้จักโลใช่
คอยว่าได้ครับผม
อ้าว คือประมาณนี้
ไปเนี่ยโอ้ยไอ้เกินก็เยื้องอยู่บ่นี่
บ่แม่นนะเนาะอ้ายได้สองโลบ่ได้จักโตเพิ่น ได้ฮอดบ่สองโตจัน
สองโต๊ะ
สองโต โอ้ยตาย
ไอ้เกินนี่สักประมาณ
อ้ายเราได้ฮอดสองโลเพิ่นน่ะได้สองโต
เห็นว่าผมเป็นเอาให้อ้ายเขาจะไอ้เกินนี่
อ่าสิถามนี่เป็นหยังคือว่าไปสองมื้อสองคืนบ่มาจักเทื่อมื้อน่ะ
ไปใช่
เอ้า มื้อนั้นแน่เนาะ มื้อจุข่อยมาบ่พอจักเทื่อเอ้าบ่ชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังอยู่
ไปใช่
เออไปปงพีน
ไปตรงไปตรงที่
อ่ะ ไปบงพีเลยเมาบ่คือว่าบ่ได้มา
ว่า
ฮะ
เขาบัฒนาลง
เขายังบ่เอาผีลง เจ้าบ่อยู่เลย
โยกที่คานจากมือ
กี่ท่านยังมาเอาเจ้าบ่เป็นห่วงเมียบ่ใช่
เป็นห่วงเยอะนี่แหละเป็นห่วงอะไร
เอ้าเมียนอนอยู่เฮือนกับลูกสองคน
โอ้ยน้องสิยานช่างบ่
เอานั่งลอยเขาเราย่านคนขึ้นมามุงนี้แต่ว่าเฮือนยังสั่งบ่ได้
โอ้ย
ฮะ
ยานจังเลย
เจ้าบ่ย่านบ่
บ่บ่
อ่าสมมุติอันนี้อันนี้บ่เวียงสิสมมุติสมมุติว่ามีคนขึ้นมาหาเมียเจ้าเจ้าสิคิดว่าเจ้าสิเฮ็ดอะไร
อ้าวไปที่พี่ขึ้น
อ๋อสมมุติ
กับก็สมุดเองกันแล้วแต่เรื่องของเจ้าแล้วนั่น
เอ้าเนาะสมมุติว่ายอมจะปล่อยให้เมียเจ้านอนอยู่เฮือนกับลูกนี่สมมุติว่ามีคนขึ้นมา
โอ้ยนอนก็ไม่แม่นว่าสิเฮาสิไปหมดมือหมดคืนเจ็ดมือเจ็ดคืนก็แม่นอยู่
เอาก็ไปเป็นมื้อเป็นคืนเด้เอามาสองมื้อยังบ่เห็นเนาะบ่จ้อย
ไปซ่อม
นี่ สองมือ
สองมื้อจุงข่อยมาน่ะยังบ่เห็นเจ้าหาย
อ๋อไปนอนในเฮือนไม่เฒ่าโพ้นคอยเบิ่งอันแม่เบิดเมื่อยแล้วก็
ถามน้องลอยกว่า
อ๋อ
นอนอยู่นะครับอี
มาฮอดพี่แต่ยังไปนอนอยู่พุ่นอยู่มันก็บ่คือต้องมาหาเมียได้เนาะ
เมียเจ้าหนังคอยอยู่
เมียโดด นุ่งนุ่งเชื่อบุญอันนะ เชื่อนะ
หนึ่งดีๆนะ
นุ่งจุบดี พี่จุบดีเชื่อนะมันสีติดแดงนะ
ไว้ใส่ดีๆ
ติดแดงที่อันใช้มือติ้งให้แล้วเนี่ยมันก็
ขาดแล้วตีนะ ขาดแล้ว
แต่ต้องมัดแบบต้องมัดได้แบบ
ใส่
คิดลงมาได้ได้นี่ติดแดงแล้วได้นี่ คุณเพลงนี่มันเคยเป็นนะ
ใส่ไหม ไปใส่ไหมไปนะไหม
แล้วคือจะทำ
หาหนังยางไว้มึงก็
เสียว เสียวขนมให้นี่เร็วๆ
ว่าล่ะ
ตัวนะเขาว่าให้นะขนม เห็นกินขนมลูกเจ้าจะกินน้ำมะพร้าวบ่ น่ะ
เฮ้ยเท่าเลยเจ็บคอน่ะ
ตัวแนวไหน
มาอันนอนอยู่เพื่อนแม่นี้ฉามือน่ะเนาะ
แม่นว่าน้องลอย
เขาจักแล้วขอดิบ่เห็น
บ่เห็นบ่
เขาบ่ได้ไปเด้อ อืม
ไปนุ่มเชื้ออันนี้จะมาเพ่เพ่อยู่
ไว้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 สิให้กินปีโป้นี่ห่วย
มันน่ะ
ก็นอนอยู่นะนั่นนี่ก็ว่าจะไปแม่ก็สบาย จะไป
เมียเจ้าของอยู่ทาง
นอนกับบันนี้สิไปใช้มาใช้ต้องมาบอกเมียก่อน
บ่แม่นยัง เอฟ ซี เป็นห่วงเมียเจ้าเลย้
โอ บอกบอกบอกนะ
ว่า
อ้าวเจ้าบ่เข้าใจ เอฟ ซี ที่แล้วอันนี้เนี่ยปัญหานะเจ้ายังบ่ฮู้เดี๋ยวสิอธิบายให้เจ้าฟังในคลิปหน้า
ยอมไม่ยันมากไงเลย
แต่ว่าหลังไมค์ข่อยสิอธิบายให้เจ้าฟังอีกตัวหนึงเจ้าหน่อย เอฟ ซี สิลาเจ้าอีก
เขาเป็นห่วงเป็นห่วงเมียเจ้ายังเป็น
เออ
เป็นนี่อย่างนะเป็นคือเคยเป็นนะนายเกิง
โอ้ยมันบ่เป็นแล
ห่วย้ไผสิจักเนาะเจ้าสิจักก็บอกเลย
ว น่าน่าอย่ามาหรอก
ห่วย
บอกให้เถียง เอฟ ซี
เออ ไผสิจักว่าเป็นเพิ่นเป็นห่วงก็เพิ่นยังบอก
กินยาเลยดิมันก็มันเป็นเดือนนะเดือนละ เอาเจาะมีเจาะเข้าเดียวไปปะ
ขนาดช่างยังว่าไอ้เกิงไป ตั้งโดนเลยเมียคอยอยู่จ้อง
เมียกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับเด้
อืม
บ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดคืนมาแท้อยู่ใกล้ๆนี้ก็บ่มาจอบ เมียเจ้าก็
บ่ได้นอนหมดเมื่อหมดคืนถามน้องลอยอีกวะ เอาว่าน้องมันเพลงขนม
บ่
ไม่ได้ขนม
บ่สิจำเจ้าตัวคอยว่าสิ
ตัวไหนๆคอยตัวเจ้าเห็นไง
นั่นก็ให้พี่โปเห็นบ่นกมือเอาแม่
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ
อ่า
มันยังคือดื้อแท้อยู่กับ
เอาเพลงเอา
ฮะ
พ่อคือแอบเต้น
นี่
เอาแม่ปีโป้นะ
น้องเพลง
ขอบใจแม่
นั่น เขาบ่ได้ตัวบัดนี้เนาะเขาเอาอีหลี
เอาแม่แม่
น้องเพลงเอา
มันว่า
บ่เอาในกินเมื่อได้จะหน่อย
มันว่าเขาตัว
แม่สิกินนี่ไหม
มันว่าเขาตัวเฮาเขาบ่เห็นเขาให้
บ่ให้ก็ยาไหม เอานี่เอา
น้ำมะพร้าวก็บ่เห็นนั่นว่า
บ่เห็นนะเอาเงินให้อยู่ไผบ่ได้ไปซื้อบ่สามมื้อน่ะ ฮะ พอพอเอาเงินให้น่ะบ่ได้ไปซื้อบ่
ตัวได้ไหน เจ้ายังบ่หายเจ้าหายก็ได้กิน
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
ไอ้จ้าเอ้ย
ผมนะมัดจับดีให้ลูกในมัดให้มันบังหน้านะ
เออวีผมให้ลูกให้เต้าเนี่ย น้องลอยกับเจ้าวี
อ้าวผู้ผู้มันบุญเพ็งบุญมีก็อยากนำนะฮะ
ให้น้องกินน้ำแน่
อ๋อเอ็มมามามากันมา
ให้น้องกินน้ำแน่แม่แกให้น้องกินน้ำ
อืม
อ่าใช่แก้วด้วย
ไอ้มันเกิงมามื้อนี้พ่อไอ้มันเกิงไอ้มันเกิงบ่ได้คนหินนึงว่ามื้อนี้น่ะ
เอาก่อน นั่งเอา
บ่
เป็นอะไร
รถเขาอัน ไม่ได้เอาไปอัน
ไม่ใช่คู่หิวมา เอฟ ซี บอก
อันเขาอันคันขาด
ใช่คู่
อ๋อ
ใช่คู่หิวมา
คันขาด
ตอนเช้าสิบ